มีเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากทุกคน มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ครับ ได้รับการประสานจากฐานทัพใหญ่ ซึ่งมีความสำคัญสูงมากๆ ให้พวกเราเนี่ยช่วยทำบังเกอร์ครับ เกรดเดียวกับที่ตาเมือนธม หลังจากที่บังเกอร์ผมเนี่ยสามารถช่วยชีวิตของทหารเนี่ยได้หลายคน ตอนนี้บังเกอร์เกรดนี้เนี่ยที่ผมไปทำตามฐานต่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะทำเกือบ 30 อันแล้วครับ แล้วก็มีอันนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามานี่น่าจะเป็นประมาณ 10 อัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นเครื่องตอกย้ำเลยครับว่าบังเกอร์ของเราเนี่ยมันใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆ จึงได้รับความไว้วางใจจากทางไม่ว่าจะเป็นฐานทัพใหญ่ หรือแม้จะเป็นฐานสำคัญต่างๆ ในหลาย ๆ จุด ตรงนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันแรงกระแทกครับให้กับคนที่ทำงานอยู่ในคลังแสง และอยู่ในกองอำนวยการ ซึ่งตอนนี้โครงสร้างปูนของบังเกอร์เดินทางมาถึง 60 ชิ้นแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมจะเร่งทำฐานทัพใหญ่เนี่ยให้เสร็จโดยเร็ว เพราะตอนนี้มีอีกฐานหนึ่งเนี่ยติดต่อเข้ามา ผมภูมิใจมากๆนะครับ ไม่คิดว่าแนวคิดของพวกเรา การรวมพลังของพวกเรา มันจะออกมาเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สามารถเป็นบังเกอร์ที่แข็งแรงเอาไปช่วยชีวิตคนได้เยอะแยะมากมาย ทุกการสนับสนุนของทุกคนที่เข้ามาที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ มันไม่เสียเปล่าเลยทุกคนเห็นไหม ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนสู้กับเราต่อ ท่านไปที่บ้านฟ้ามูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ มีช่องทางให้สนับสนุนอยู่ เรายังลุยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะเขมรก็ยังไว้ใจไม่ได้ สิ่งที่เราควรทำได้ดีที่สุดคือเตรียมตัวเองให้พร้อมครับทุกคนกดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตว่าทำเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร กดติดตามไว้ครับ